น้องน่ะมีเรื่องจะบอกกับคุณพี่นะคะ
นี่จำเนียนมีอะไรจะบอกพี่อีกนะ
คือว่าตอนนี้จำเนียนน่ะกำลังเอื้อ
มาแล้วครับทางด้านเมียหลวงครับ
จำเนียน พี่จะบอกนะว่า
3 เดือนแล้วค่ะคุณพี่
โอ้โห ท้อง3 เดือนแล้ว
ค่ะ
โอ้โหพี่ดีใจมากที่จะได้มีลูกแล้วนี่
ค่ะคุณพี่
ลูกคนแรกของพี่เลยนะเนี่ย
ค่ะคุณพี่ดีใจ
คุณพี่
พี่มาเรียม
เอาคุณมาเรียม
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
ก็ เมียเนี่ยเขาบอกข่าวดีว่าเขาตั้งท้องได้3 เดือนแล้วคุณมาเรียม
จริงเหรอคะคุณพี่
ก็จริงนะสิ
จริงค่ะคุณพี่
โชคดีจังเลยนะคะ
เป็นยังไงคนก็
ดีใจด้วยนะจ๊ะแม่เนียน
ค่ะคุณพี่
คุณพี่คะ มาเรียมก็มีเรื่องอยากจะบอกคุณพี่เหมือนกันค่ะคือว่าตอนนี้มาเรียมเองตั้งท้องได้3 เดือนแล้วนะคะคุณพี่
โอ้โหนี่คนละ3 เดือนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำไม แหม ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแหมก็เท่ากันดีแล้วจะได้คลอดไล่ๆกันเลย เดี๋ยว
คุณพี่
พี่มา
มาเรียม
ขอบคุณครับ
จำเนียนดีใจด้วยนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าจำเนียนมีเรื่องอยากจะปรึกษากับคุณพี่
เรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องของคุณสนนะคะ ป่านนี้นะ
จริงด้วย
เธอคงจะน้อยใจแย่แล้วนะคะ
คุณให้กำนันนะครับ
บอกให้คุณพี่นะไปตามคุณสนเธอกลับมาเถอะค่ะ
เดี๋ยวฉันจะคุยกับคุณพี่ให้นะจ๊ะ
ดี
พี่คะ
ยังไงฮะ
ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณพี่นะคะ คือว่าดิฉันกับแม่เนียนเราคุยกันไว้แล้ว เรื่องแม่สร้อยสนนะคะคุณพี่
เอา
ตอนนี้มันก็หลายเดือนแล้วนะคะคุณพี่ที่แม่สนนะไม่กลับมาบ้านเลย
นี่คุณมาเรียมพี่ก็เป็นห่วงคุณสนเหมือนกันแต่ว่าตอนที่คุณสนกลับบ้านไปอยู่กับพ่อเขาแล้วพี่ทำยังไง
คุณพี่คะเดี๋ยวคุณสนเธอจะน้อยใจได้ยังไงคุณสนก็เป็นเมียของคุณพี่อีกคนนึงอย่าไปถือสาเธอเลยนะคะเธอก็รักคุณพี่เหมือนกัน
ค่ะ ตามเธอกลับมาเถอะนะ
ถ้าเธอสองคนเห็นดีเห็นงามด้วยเดี๋ยวพี่จะให้คนไปตามคุณสนกลับมาก็แล้วกัน
ค่ะคุณพี่ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวน้องสองคนไปพักก่อนนะคะ
ไป
ค่ะ
นี่จะทำอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะ
ค่ะคุณพี่
ท้อง3 เดือนแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะคะ
นวด เฮ้ยหนูอยู่หรือเปล่า มา โอ้โห นี่แต่งตัว เดี๋ยวก็เด็กเสิร์ฟ นี่โอ้โห รอมีเรื่องวานใช้หน่อยไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
มีเรื่องอะไรฮะ
เดี๋ยวเอารถฉันออกคันไหนก็ได้คันหนึ่งขับไปที่บ้านหมู่บ้านทุ่งนากระรอก
ครับ
ไปรับคุณสนกลับมานี่ที
ฮะ
นะเดี๋ยวให้จะให้ตังค์แกไป
ครับ
ก็ เติมน้ำมันให้เต็มถังเลย
ครับผม
นะแล้วก็ขากลับนะจากสุพรรณบุรีแวะซื้อแตงโมมาสัก5 ลูก
โอ้โห
เอ
จะกินแตงโม
ออยากกินแตงโมเอาไปให้หมดนี่เลยที่เหลือแกเอาไป
เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห แล้วเติมน้ำมันเท่าไหร่
น้ำมันก็1,000 กว่าบาท
อ้าวแล้วเนี่ย1,000ตรงไหนเนี่ย
ไอ้ตัวแบงค์พันเนี่ย
ไหนเล่า
มึงมองไม่ได้แบงค์พันเนี่ยเลขศูนย์มันซ่อนอยู่ข้างนี่นี่
อ๋อ
เขาทำไมเขากลัวคนที่จะไปแอบอ้างไงเขาเลยซ่อนเลขศูนย์ไว้ตรงนี้
นี่แล้วไม่บอกเลยถลำใช้ไปท่าหลายใบ
นี่คือแบงค์พันออกใหม่ เติมน้ำมันหนึ่งให้เต็มถังเลย1,000 กว่าบาทแต่โม5
ครับ
ลูกรีบไปรีบกลับที่เหลือเอาไปให้หมด
นะ ท่าทางจะควักเนื้อ ไปก่อน